สวัสดีครับมาดูกันที่แนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับ เหมือนเดิมครับชุดนี้เป็นสองตัวล่างรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับ หุ้นหุ้นหุ้นรอบบ่ายนี่คือ สามารถรูดได้ครบทุกรอบนะครับในรายกลุ่มก็จะรูดครบกันทุกรอบนะครับความหมายคือว่า สมมตินิเค นิเคไม่เข้าใช่ไหมครับก็ต้องเบิ้ลทบมาที่จีนนะครับ สมมติจีนเข้าหรือไม่เข้าก็ต่อต่อมาที่ฮั่งเส็งต่อได้นะครับเพราะว่า หุ้นรอบบ่ายเป็นการวัดความแตกต่างระหว่างดัชนีของทั้งสามประเทศนะครับดังนั้นในสัปดาห์หนึ่งเนี่ย มันถูกไปถึงแปดครั้งถึงเก้าครั้งครับมันไม่ใช่แค่ว่าถูกแค่ครั้งเดียวแล้วไม่มาเลยมันยังถูกต่อไปได้ครับเช่นอย่างนี้ครับ นิเคถูกนะครับก็จีนหลุดก็ต้องเบิ้ลมาที่จีนครับห้างก็มาถูกห้างต่ออย่างนี้ครับ นี่ครับนิเคหลุดอย่างนี้ครับมาจีนถูกห้างต่ออย่างนี้ครับมัน มันมันสามารถรูดต่อได้ครับคือในสัปดาห์หนึ่งนอกจากจะถูกแค่ห้าครั้งแล้วมันถูกไปถึงแปดถึงเก้าครั้งครับที่เหลือคือกำไรครับในรายกลุ่มก็จะแนะนำว่าให้รูดหุ้นรอบบ่ายหนักๆครับเพราะว่ามันคุ้มค่าในการได้กำไรเยอะที่สุดนะครับแต่ว่าในการที่ผมลงให้ตรงนี้เป็นการ ชั่วคราวบางวันนะครับท่านถ้าถูกปุ๊บเนี่ยท่านต้องหยุดนะครับท่านต่อไม่ได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ลงให้ทุกวันนะครับ ส่วนในรายกลุ่มก็คือแบ่งปันกันได้ด้วยครับเดือนละสามร้อยบาทครับฟังผิดครับเดือนละสามร้อยบาททั้งสี่ชุดเนี่ยนะครับแต่จะแนะนำว่าหุ้นรอบบ่ายมันถูกเยอะสุดคุ้มค่าที่สุดนะครับ หลายท่านเข้าใจนะครับว่านิเคเข้าคือสมมติสมมติถ้านิเคไม่เข้าหนึ่งบาทนะครับจีนก็ต้องเป็นสองบาทนะครับพอเข้าใจนะครับเพราะว่า สมมตินิเคหนึ่งบาทแต่มันไม่เข้าจีนสองบาทพอถูกจีนสองบาทผมคิดที่เรทเก้าสิบสองนะบางที่จ่ายเก้าสิบสี่ เก้าสิบห้ากันเยอะมากแล้วนะครับสมมติเก้าสิบสองนะครับถูกสองบาทก็คือได้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่นะครับทุนคือสามบาทสามบาทเต็มที่คือหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะครับเอาหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดลบด้วยหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ก็ถูกหลุดแล้วมาถูกก็ยังได้กำไรอยู่นะครับและหลายท่านพอเข้าใจนะครับคำว่า ถ้าไม่เข้าก็ต้องเบิ้ลทบมารอบต่อมานะครับ นะครับอันนี้มามาดูกันนะครับ เลขของวันวันอังคารคือเลขกลางที่ห้าแปดครับ ห้าแปดคือ การบวกลบขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวครับคือเอาห้าแปดบวกยี่สิบสี่จะได้แปดสิบสองนะครับแล้วก็เอาห้าแปด ลบยี่สิบสี่จะได้สามสิบสี่ครับเป็นเลขของวันอังคารนะครับส่วนของวันจันทร์นะครับวันจันทร์เป็นเลขที่เจ็ดสิบสามครับบางท่านถามจริงไหมครับเจ็ดสิบสาม นี่ครับไม่ต้องเชื่อผมผมลงผลคลิปผลมาให้ดูครับนี่ครับหุ้นรอบบ่ายนะครับ เออนี่นะครับเจ็ดสิบสามนะครับนี่นะครับหุ้นรอบบ่ายนะครับสองล่างนะครับยี่สิบสี่ทับแปดทับหกสามครับนี้บ่ายจีนบ่ายห้างบ่ายเลขเจ็ดสิบสามนะครับ รูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับนี่ครับสี่สิบเก้าถึงเจ็ดสิบสามถึงเก้าสิบเจ็ดนะครับนี่นะครับ ก็จะมาถูกที่จีนนะครับจีนจีนปิดสองตัวล่างรอบบ่ายหกเก้านะครับแล้วก็มาถูกที่ ห้างฮั่งเส็งต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันไม่มีล็อกเหมือนฮานอยครับถูกและถูกอีกได้ครับฉะนั้นก็คือในไลน์กลุ่มก็จะให้รูดกันไปเลยครับคือถูกแล้วก็ถูกต่อได้ครับเพราะว่า อย่างดูของสัปดาห์ที่แล้วก็ได้ครับอันนี้คือผลจริงๆถูกจริงๆนะครับสัปดาห์ที่แล้วถูกไปทั้งหมดสิบครั้งครับคือถือว่าเยอะพอสมควรครับรูดรูดรูดหุ้นชุดเดียวครับ สิบครั้งครับอันนี้หนึ่งครับอันนี้เป็น ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับถ้าท่านใดอยากจะทักทายพูดคุยอะไรยังไงก็ทักเข้ามาได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ดี อี ซี เอช เอ นะครับทักกันได้พูดคุยกันได้ครับ นะครับสัปดาห์ที่แล้วจะถูกไปทั้งหมด สิบครั้งครับคือผมผมเพิ่งมาสังเกตเห็นช่วงหลังๆอาทิตย์กว่าเองครับสองอาทิตย์นี่เองครับช่วงที่ยังลงคลิปท้ายๆให้อยู่นะครับคือมันถูกแล้วมันถูกต่อได้อีกครับคือมันรูดต่อได้ครับมันก็จะถูกได้หลายๆครั้งครับก็จะคุ้มค่าที่สุดในการได้กำไรนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับหุ้นรอบบ่ายที่เลขกลางที่ห้าห้าแปดนะครับ